โมงเย็นนะครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์อย่ามานะครับ
โอ้ ทำไมถึงต้องปิดวันอาทิตย์อะคะ
อ้าวนั่งนับตังค์อะพี่นับไม่หมดครับนับไปนับมาไงครับผม
โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ ความเด็ดของเจ้าของร้านก็คือพี่ตุ้มแล้วกับความเด็ดของก๋วยเตี๋ยวนานาชนิดที่อยู่ด้านหน้าของกระต่ายเนี่ยคงทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอยากมาทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพกันแล้วนะคะแต่ยังไงวันนี้กระต่ายต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเด็ดขนาดนี้นะคะกระต่ายขอปักหมุดจุดอร่อยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพไว้เลยค่ะ ตอนนี้กระต่ายอยู่ที่หน้าร้านเรือนแก้วค่ะการมาร้านนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะจากถนนกาญจนาภิเษกค่ะเข้ามาทางถนนสวนผักนะคะมองทางขวามือค่ะจะเห็นร้านเรือนแก้วนะคะเส้นทางเนี่ยมุ่งตรงไปทางพุทธมณฑลสาย2ค่ะร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณซอยสวนผัก62ค่ะ คุณผู้ชมคะและด้านหน้าของกระต่ายค่ะคือจานเด็ดของร้านเรือนแก้วค่ะร้านนี้นะคะมีจุดเด่นอยู่ที่ว่าอาหารจานใหญ่แต่ว่าราคาไม่แพงเลยค่ะเดี๋ยวกระต่ายจะชิมไปทีละเมนูแล้วก็บอกว่าอาหารแต่ละจานเนี่ยราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมจะได้เชื่อกระต่ายไงคะว่าแต่ละจานเนี่ยราคาไม่แพงจริงๆมาที่เมนูแรกเลยค่ะอันนี้ค่ะเป็นไก่นาเรือนแก้วค่ะ จะบอกว่าไก่นาที่นี่นะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับเขาเนี่ยอยู่ที่ว่าเอาไก่ไปอบก่อนแล้วค่อยเอามาทอดที่หลังค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เนื้อที่นุ่มแล้วก็หนังที่กรอบ ได้กลิ่นสมุนไพรจากการที่นำไก่ไปอบก่อนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจานนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเนื้อนุ่มแล้วก็หนังกรอบมากๆที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมกำลังคิดอยู่สิคะว่าจานนี้ราคาจะเท่าไหร่นี่แต่จริงๆแล้วราคาแค่180 บาทเท่านั้นเองค่ะมากันที่จานที่2เลยนะคะด้านหน้าเลยจานใหญ่ๆจานนี้เนี่ยก็คือขาหมูเยอรมันทอดกรอบเป็นจานที่ใหญ่มาก ต้องบอกว่าหนังกรอบมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กลัวว่ามาทานขาหมูเยอรมันแล้วจะเลี่ยนเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะช่วยตัดความเลี่ยนของขาหมูจานนี้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะจานนี้ทายซิว่าราคาเท่าไหร่240 บาทเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทานกันเยอะๆเลยดีกว่ามาที่จานใกล้ตัวกระต่ายบ้างค่ะอันนี้เนี่ยคือไข่ตุ๋นนะแต่จะบอกว่าร้านเนี้ยไข่ตุ๋นเนี่ยไม่ได้เอาไปตุ๋นค่ะแต่ว่าเอาไข่เนี่ยไปอบแทน แล้วก็โรยมาด้วยกระเทียมเจียวนะคะ กลิ่นหอมอย่าบอกใครเลยค่ะ ต้องบอกว่าเนื้อไข่ตุ๋นเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของที่นี่เลยที่นำไข่ไปอบแทนการตุ๋นค่ะ จานนี้ค่ะ 80 บาทเท่านั้นเอง จานต่อไปด้านหน้ากระต่ายนะคะ จะเห็นว่ามีกุ้งตั้งเรียงรายอยู่ นี่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากุ้งตัวใหญ่มาก เมนูนี้ค่ะมีชื่อว่ากุ้งใหญ่ย่างยำนะคะ รสชาติเข้มข้นมาก เปรี้ยวหวานกำลังดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเนื้อกุ้งนะคะกำลังกรุบกรอบเลยค่ะ ไม่ใช่เละๆแบบว่ากุ้งไม่สดนะ รับรองว่าที่นี่กุ้งสดแน่นอน จานนี้ค่ะราคา 180 บาทเท่านั้นเอง ได้กุ้งตัวใหญ่ๆไป 4 ตัวเลยค่ะคุณผู้ชม มาถึงจานด้านหน้าสุดบ้างนะคะ อันนี้เลยค่ะ เป็นแกงคั่วหอยขมค่ะ ความพิเศษของที่นี่นะคะ ก็คือเขาจะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนไปด้วย และที่สำคัญพริกแกงของที่นี่ทำเองค่ะ มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องจุ๊บหอยเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ พร้อมรับประทานแบบนี้เลยค่ะ รับประทานแกงคั่วหอยขมแบบสบายๆนะคะ ในราคา 95 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาหารบนโต๊ะนี่โอ้โห เยอะขนาดนี้เชื่อไหมคะว่าราคาประมาณ 800 กว่าบาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญเนี่ยทานได้ประมาณ 6 คนด้วยโอ้ หารมาแล้วเหลือ100 กว่าบาทเท่านั้นเองกับร้านอาหารดีๆแบบนี้ แล้วก็อาหารไฮโซแบบนี้นะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆ วางอยู่ข้างๆกระต่ายนี่เอง ใครที่มาร้านนี้เนี่ยไม่ได้ทานอาหารอิ่มอย่างเดียวนะ สามารถนำคูปองค่ะ ไปแลกพระหรือว่ากล้วยไม้ หรือว่าเป็นปลาก็ได้ เลือกเอาได้เลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมอยากได้อะไรกลับบ้าน ถ้าชอบปลูกต้นไม้ก็สามารถแลกกล้วยไม้ หรือว่าถ้าใครชอบของบูชาเนี่ยก็แลกพระกลับบ้านได้เลย ยังไม่หมดของความพิเศษค่ะ นี่คูปองสะสมแต้มของร้านนี้ค่ะ ทานครบ 300 บาท สามารถสะสมคูปองได้1สแตมป์นี่จะได้สแตมป์แบบนี้เลยนะคะ พอสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถแลกตามที่ร้านเนี่ยระบุไว้ให้นะคะ อย่างเช่นนะ9ดวงก็สามารถแลกหลวงปู่ทวดได้ โอ้โห เขาเรียกว่าแจ่มๆกันแบบนี้นะ มีเรื่องราวดีๆ แบบนี้ในร้านอาหารเรือนแก้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานที่นี่ค่ะ ที่นี่เปิดเวลา 10 โมงนะคะ ถึง 4 ทุ่มครึ่ง มาทานกันได้ตั้งแต่เช้าเลยจนถึงค่ำๆเลยนะคะ รับรองว่าที่นี่เนี่ยอาหารไม่แพงและที่สำคัญค่ะ เพียงแค่บอกว่าดูมาจากรายการปักหมุดจุดอร่อยก็ได้รับส่วนลดไป 10% แล้วค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ เรื่องราวดีๆกับสิทธิพิเศษของชาวปักหมุดจุดอร่อย วันนี้เนี่ยกระต่ายก็ต้องขอปักหมุดจุดอร่อยร้านเรือนแก้วไว้เลยค่ะ